เอาเปลี่ยนสายครับเดี๋ยวเอาสายเก่าออก โอ้ย100 เมตรเมื่อไหร่จะหมดตัวเนี้ย
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเราจับใส่เครื่องกลึงแม่งเลยไปใส่เครื่องกลึงกันตัวไหนดีวะแม่งตัวนี้แหละ ปั๊บ จับปลาขวด ห้า การเนี้ย หมุนไปไงวะ มันหมุนไปไงวะ อันนี้หมุนออก เข้าโอเค เกียร์อะไรวะเนี่ย ไวช้าวะ ลองก่อน ไป
ผิดทางผิดทาง
ทาง ได้ไหมได้ไหม
ได้จับไหมจับไหมจับไหม
โอเค เดี๋ยวหาที่จับก่อนเฮ้ย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้เอาเลย
อันน่ะ พันหลุดเลย พันไป ทำไม โอเค เฮ้ยแล้วปลดได้ไหมเปิดเบรกได้ไหมมันได้ไม่แบบฟู่
ผมเอามือกดไว้อยู่
อะไร
ได้เหมือนกัน
มือเองจะพองว่ะ เอาใหม่
มันดับไปเร็ว
ไม่เป็นไรมันไม่ดับ เอามือแตะหน้าจอก็ได้ มา
ไป
เดี๋ยวมาดูกันดิมันจะแจ๋วขนาดไหนอ๋อ เอาไปที่ของขวด <laughs> มันจะช้าหรือไม่ไหววะ โอเคนี่ครับ เป็นไง โอ้โหยังแจ๋วอ่ะยังเท่อ่ะไหนดูสายดูสายดูสาย นี่ครับ วิ่งปืดไปอยู่นี่ ปืด โอ้โห ตัก ไปหมดยัง
โอ้ยัง
เยอะนะ
ถ้ามือหมูตาย
โอ้โหมือก็จะไม่ใช้เลย100 เมตรใส่หมดเลยอะ อ่า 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 อ่าฮะ ตั้งกองก่อน ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้
หมดแล้ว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 
หมดแล้วนะหยุดปั๊บ
โอเคพอดีเลย
โอ้ โหเป็นไงครับ อันนี้เราจะมาใช้ได้ต่อ เดี๋ยวให้พวกเด็กๆเอาไปใช้ครับ ตัดจึ๊บ โอเค ยังไม่ขาดที่เงี้ยเหนียวจังอะ ฮะ เอาออกเอาออก สวยก็มือหมุนเยอะเลย มีเนี่ยนานาเขาแนะนำมาครับว่าต้องใส่สายให้ตึงครับอย่างอันที่แล้วอ่ะใส่มันหย่อนครับมันหย่อนปุ๊บเดี๋ยวสายมันฝังครับนี่ครับ ผมเอาใส่สายแบบนี้รับรองว่าตึงแน่นอนครับไป่ะ คนเดียวก็ได้นะใส่สบายเลยแบบนี้ ใครจะซื้อเครื่องใส่สายครับเครื่องใส่สายเครื่องถอดสายครับซื้อได้นะ ไงครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวขายให้ครับใครสนใจจะซื้อไปเปลี่ยนสายครับตัวนี้ก็165,000ตัวนู้น2ตัวนู้นก็ตัวละ200,000ครับจะเอามาเลือกตัวไหนเอาไว้ได้ครับขายให้เลย เวลาจะเปลี่ยนสายก็หมุนออกเวลาจะใส่สายก็หมุนเข้าตึงเป๊ะครับจะตึงแค่ไหนแล้วแต่เลยครับมา ไกลเต็มยัง
พอ
ฮะ
พอ
เอาเกือบเต็มเลยนะ ก็ชอบเกือบเต็มเลย
แค่ตัวสีเขียวนี่ก็พอแล้ว
ได้เดี๋ยวดูอีกที ปั๊บ
พอไหม แล้วแต่คนตีอ่ะ
ไหน
น่าจะพอมั้ง
เขาใส่เกือบเต็มเลยเหรออ่ะได้แค่นี้ก็พอละ ไปเดี๋ยวตัดครับตัดต่อสายหน้ากันนี่ครับสนใจสอบถามก็ได้ครับอยากตัวไหนหรือไม่ชอบเครื่องกลึงหนูเครื่องมิลลิ่งก็มี5ตัวมีให้เลือกครับอยากได้แบบไหนล่ะไอ้นาหมี